สวัสดี เพื่อนๆสถาปนิก ทุกๆอาชีพทุกๆสาขา นี่อาจารย์กสิพา มาชมพระ สมเด็จ อีกพิมพ์หนึ่ง มีสมเด็จ วัดบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่ เอามาส่องเนื้อหาสาระ เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะ ถึงสิดูนึกนุ่มก็ ความแข็งแกร่งก็ คือเขา อืม ปิ้งปิ้งคือเขา ชัดเจนถ้า สมเด็จบางขุนพรหมนี่จะ ซุ่มเลื่อนแก้วเพิ่นจะจะบ่ใหญ่ บ่อวบ บ่อวบคือวัดระฆัง ถ้าวัดระฆังนี่ซุ่มเลื่อนแก้วนี่สิใหญ่ อวบ จะดูผิดกันอยู่ อันนี้คือกุบางขุนพรหม ความสวยงามกะ นึกหนุ่มคือเก่าหั่นล่ะ มวลสาร จะงามอีกแบบหนึ่ง ของกุบางขุนพรหม จะเป็นรูปลักษณ์เฉพาะตัวเลยดู ดูพิมพ์ใดก็ช่างนะ ซุ้มเรือนแก้วจะน้อยจะ หดตัวลงจะน้อย ดูบ่อวบปานใด ร่องจะตื้นร่องบ่ลึก นี่ก็เป็นอีกองค์ พาเพื่อนๆมา ส่องไปนำกัน สำหรับผู้ที่สิเก็บ สะสมก็ ถ้าเป็นรูปลักษณะจั่งซี้ก็ หน้าเอิก แขน วงแขน ซุ้มแก้วน้อยน้อยจั่งซี้ ก็เก็บเลย นี่คือสมเด็จ ก็สมเด็จโตเราล่ะสร้างคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าแฮ่งงัดกุบางขุนพรหม สร้างแต่ก่อนเพิ่นจะได้เป็นสมเด็จพู้น แต่เป็นพระครูอยู่พู้น บัดเพิ่นได้รับยศถาบรรดาศักดิ์แล้วไปเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังเพิ่นจั่งได้สร้าง สมเด็จวัดระฆังอีก สมเด็จมีหลายพิมพ์หลายรุ่น นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ของกุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ ดูสวยงาม นึกนุ่ม
บ่บ่
สำหรับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆเบิ่ง พาเพื่อนๆส่อง มวลสาร
มาหางขาวๆ มาก็ดีแท้